รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย แว่นท็อปเจริญ ดี แท็ก Super สี่ จี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาของเราที่คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับที่ช่อง เก้า MCOT HD นะครับผมกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับในค่ำคืนนี้ก็เชิญชวนท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมพูดคุยกันนะครับอย่าปล่อยให้ผมอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์โดยลำพังเรามาร่วมถกร่วมซักกันให้คึกคัก
แก ดัดจริตโดยลำพังในห้องส่งนี่คนก็มีตั้งเท่าไหร่มันลำพังคิดว่าฉันอยากอยู่กับคุณตามลำพังเหรอคะอืม
ไม่เป็นไรผมเชิญชวนแล้ว
<laughs>
ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะฮะที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับเรามีเสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทันต้องทันแน่นอนตู้โทรศัพท์สาธารณะ
อ๋อฉันไม่ได้อายุร้อยยี่สิบนี่ยะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช้โทรศัพท์สาธารณะใช้มาตั้งแต่เด็ก
ใช้ตั้งแต่เด็กเลย
แต่นี่หลายปีแล้วฉันไม่ได้จับเลยแล้วไม่ได้เดินเข้าไปในตู้เลย
จำได้ไหมล่าสุดใช้เมื่อไหร่
อูจำไม่ได้แต่ฉันไม่กล้าเข้าฉันมีเหตุผล
อ่ะ เหรอบอกได้ไหมบอกได้ไหม
อืม บอกเลยเหรอ
บอกได้ไหมเหตุผลคือ
ก็ฉันเห็นเขามีข่าวคนถูกไฟช็อตตายในตู้โทรศัพท์ฉันเลยกลัวแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฉันโกรธมากเลยอะ
อ๋อถูกไฟดูดถูกไฟดูด
พอไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเสร็จใช่ไหมคะน้ำลายมันไหลออกมาอี
ที่
อีวางเลยอะ
จากนี้ไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะเจอปัญหานี้น้อยลงเพราะล่าสุดทางกทมเขาประกาศแล้วนะฮะจะไล่รื้อถอนตู้โทรศัพท์สาธารณะครั้งใหญ่ สี่พัน กว่าตู้ในกรุงเทพกทมนะฮะ
เหรอ รื้อทิ้งเลย
รื้อทิ้งเลย
ก็ดีแล้วค่ะทุกวันนี้ก็ยังกับที่เก็บขยะเดี๋ยวเห็นบางคนก็เอาถุงเอาถังไปทิ้งว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะอาจารย์ในกรุงเทพเนี่ยมีตู้โทรศัพท์นะฮะในกรุงเทพที่ติดตั้งอยู่เนี่ยห้าหมื่นเครื่องโดยประมาณ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเครื่องทั่วประเทศเนี่ยมีแสนแปดนะหนึ่งแสนแปดหมื่นอยู่ในกรุงเทพ ห้าหมื่น และในไม่ช้านี้ก็ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตู้เขาจะรื้อถอนทิ้งนะครับเพราะว่า อาอาจจะเป็นตู้ที่กีดขวางการจราจรอาจจะเป็นตู้เถื่อนอาจจะเป็นตู้เสียนะครับ
ตู้เสียค่ะใช่
ใช่
กีดขวางทางจราจรเน้นว่ามันก็อยู่บนฟุตบาทคงเกะกะวินมอไซค์เขาละมั้งคะแต่เมื่อก่อนโทรศัพท์สาธารณะเป็นสิ่งจำเป็นนะคุณเพราะการซื้อโทรศัพท์มือถือต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนบางคนนะซื้ออีรุ่นกระดูกหมาอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยหรือไม่ก็หิ้วเป็นกระเป๋าเป็นกล่องแล้วก็หยิบมาแล้วก็จิ้ม
แต่ก็ เออ มา <laughs> แพงมากนะอาจารย์นะ
ฮัลโหลเป็น
ห้าหมื่นขึ้นนะ
เป็นแสน
เป็นแสน
เมื่อก่อนใครถือโทรศัพท์รุ่นนั้นถือว่ารวยจริงเลิศจริงเลย
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเดือดร้อนเนี่ยเราไม่มีตู้โทรศัพท์สาธารณะจะมีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ไหม
ใช่
โทรศัพท์เรียกรถเรียกหมอแจ้งความตำรวจ
อืม
สารพัดทุกอย่างเลยโทรศัพท์บ้านไม่มีสิทธิ์นะคะมีเงินก็ยังมีโทรศัพท์ไม่ได้เพราะไม่มีคู่สาย
เออต้องรออีกใช่ไหมฮะ
อ่าเขตนี้ได้เท่านี้เบอร์แย่งกันประมูลเบอร์ยังไงอะไรดีแล้วอยู่ๆเผลอๆก็ไปได้เบอร์มานะตายเขาแจ้งความทั้งวันเลยเอาเบอร์โรงพักเขาเปลี่ยนใหม่เอาเบอร์เก่าโรงพักมาให้บ้านฉันอย่างเงี้ยโอ๊ยตายแจ้งความทั้งวันเลยตายไหมล่ะ
อ๋อเบอร์เก่า เออ
โอ้
<laughs> ตู้โทรศัพท์สาธารณะนะฮะเกิดขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อย่างแพร่หลายเลยจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนตอนนั้นนะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็นึกภาพตอนที่ไปห้างสรรพสินค้านะอาจารย์นะต้องไปต่อคิวแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีไอ้ไอ้เพจเจอร์ไง
เออ อ๋อ
เพจเจอร์พอใครใช้เพจเจอร์เนี่ยก็ต้องไปวิ่งหา
พอตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรอะโอเคโอเครีบโทรละ
ก็ต้องไปเข้าคิวโอ้โหเข้าคิวตู้โทรศัพท์เนี่ยอันนั้นก็เป็นยุคในอดีต
เออ เออ แต่ถ้าเกิดออกไปนอกเมืองล่ะคะ
เออ อำเภอชนบทพวกเนี้ย
ตาสีตาสาขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่สบายขึ้นมาจะโทรเรียกลูกเรียกเต้าเขาไม่ได้มีมือถือทุกคนนะ
อืม
ทำไงล่ะคะคุณกนก
นี่แหละฮะนี่แหละครับก็จะมีการเอ่อรื้อถอนตู้โทรศัพท์สาธารณะ สี่พัน กว่าเครื่องท่านผู้ชมฮะ
แล้วจะเอาตู้พวกนี้ไปทำอะไรล่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็เห็นรถไฟโบกี้เก่าๆเขายังเอาไปทำร้านกาแฟกาแฟร้านอาหารได้เอาไปทำสวนสนุกให้เด็กขึ้นลงได้
อันนี้มันของทรัพย์สินของทางกทมเขา
ฉันเห็นที่ต่างประเทศเขาเอาตู้โทรศัพท์มาทำเป็นร้านกาแฟ ดีไซน์สวยเขาเป็นตู้โทรศัพท์แบบสี่เหลี่ยมแบบของอังกฤษอย่างนั้นน่ะแล้วก็ทำสีแดงบ้างสีเขียวบ้างเสร็จแล้วเขาก็มีเคาน์เตอร์มีเครื่องกดกาแฟมีอะไรต่ออะไรรอบเลยเจ้าหน้าที่หนึ่งคนดูดีดูดี
อ๋อ อ๋อ ตู้โทรศัพท์ก็สวยนะอาจารย์เนอะ
ใช่ของเรานะยังกับคอกอะไรไม่รู้ข้างล่างก็มีแต่ขาโดเดโดเด
เออ
แล้วเดินโทรศัพท์อยู่นะคะชื่อฮัลโหลฮัลโหลไอเนี่ยกระเป๋าที่อยู่ข้างล่างก็ถูกกระชากวิ่งออกไปเลยจะทำยังไงคะ
แล้วก็บางทีไอ้ไอ้กรอบกระจกก็แตกบ้างอะไรบ้าง
แตกนะคะเสร็จแล้วก็มีแค่ครึ่งเดียวคุณเห็นไหมข้างล่างเปลือยมีความรู้สึกนะคะว่าตู้โทรศัพท์เป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยมากเวลาเรากำลังยืนคุยโทรศัพท์นะคะเราต้องยืนเข้าเครื่องใช่ไหมคะข้างหลังก็จะถูกกระตุกสร้อยถูกล้วงกระเป๋าไหมพอหันมาด้านข้างก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะคอยคุยโทรศัพท์ดูตลกไหมล่ะ
เออจริง อืม อื
เออ
มแต่ว่าที่ต่างประเทศนะอาจารย์คือเรื่องของตู้โทรศัพท์สาธารณะเขาก็เหมือนกับเราคือใช้ประโยชน์ได้น้อยลงนะฮะแต่ว่าเขาก็จะพัฒนานะฮะตู้โทรศัพท์ของเขาเนี่ยให้เป็นแบบให้เป็นตู้โทรศัพท์แบบ
ค่ะ
Wi-Fi ให้เป็นจุดเผยแพร่
อ๋อ
Wi-Fi ไป
แหมของเราอย่า Wi-Fi เลยนะคะสายโทรศัพท์สายไฟสายโน่นสายนี่
อีลุงตุงนาง
มาเป็นพวงผ่านบ้านนะไม่รู้สายใครบ้าง
เออนี่ฮะที่สหรัฐเนี่ยนะฮะเขาก็มีโครงการ
ค่ะ
Link เอ็น วาย ซี แปลงโฉมตู้โทรศัพท์ให้กลายมาเป็นตู้ Wi-Fi นะฮะ
อ
เจ็ดพันห้าร้อย จุด
ื มคือฝรั่งเขาไม่นิยมถือโทรศัพท์มือถือมากมายเหมือนคนไทยอะค่ะ
อืม
คนไทยบางคนก็ต้องแบบทันใจโทรศัพท์บางคนมีสองสามเครื่องในกระเป๋านะคะพอดังเสร็จรู้อันไหนวะอันไหนวะหยิบอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าอาจารย์โทรศัพท์บ้านของอาจารย์เนี่ยมีไหม
โทรศัพท์บ้านมีแต่ไม่ค่อยรับ
ได้ใช้ไหม
ใช้แต่มือถือไม่ค่อยได้ใช้เอาติดโทรศัพท์บ้านเพราะมีความจำเป็นค่ะถ้าไม่ติดโทรศัพท์บ้านเราจะไม่มี
ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
Wi-Fi ค่ะ
เดี๋ยวเราจะติดต่อหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์จากนี้ไปเราเพื่อให้โทรศัพท์บ้านมีบทบาทผมจะโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ที่โทรศัพท์บ้านที่ศูนย์สองอาจารย์เดินมารับหน่อย
ไม่ละค่ะฉันไม่รับ
ผมอยากให้ให้ใช้
ฉันไม่รับฉันไม่รับเพราะฉันจะมีความรู้สึกฉันกลัวทันทีอุ้ยใครโทรมาเขารู้เบอร์ฉันได้ยังไงอ่ะโอ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่าฉันไม่กล้ารับแต่
แจ้งความหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดสมมติมาถึงเสร็จปุ๊บอ๋อนี่เบอร์นี้อ๋อเบอร์กนกไม่รับขี้เกียจฟังเออฉันยังรู้ว่าเป็นกนก
เหมือนกัน
ใช่ป่ะ
ก็สรุปแล้วไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับสายกนกเลย
แต่จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะถ้าจะขอเบอร์โทรศัพท์เดียนแนะนำให้คุณขอเบอร์ใหม่นะคะคุณต้องถามว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เก่าของใครหรือเปล่าเกิดยังเป็นโรงพักก็ยังดีนะคะเกิดเป็นห้องดับจิตล่ะคะ
เป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโอ้ย
โอ้โหยุ่งเลย
ไม่ไหวนะคะ
คนไข้คนนี้อยู่ห้องไหนคะ
ใช่แล้วเผื่อบางทีนะคะเป็นเบอร์ของสถานเริงรมย์ผับนั่นไหมผับนี่มาเดียนว่าไม่ไหวนะคะเดียนชงค็อกเทลไม่ทันเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอีกเรื่องหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าป้ายรถเมล์บ้าง
อ่ะป้ายรถเมล์ก็จะเปลี่ยนเหรอ
นะเมื่อ ช่วงนี้ตู้โทรศัพท์ เขาเสนอ ให้ป้ายรถเมล์ของเราเนี่ยทำอะไรมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เดี๋ยวกลับมา
แล้วใครจะไปยืนทำอะไรตรงป้ายรถเมล์จะบ้าแล้วเหร่อ
ไม่ใช แปลงโฉมป้ายรถเมล์ให้นอกเหนือจากบอกมีรถประจำทางสายไหนผ่านให้มันทำได้มากกว่านั้น
อ๋อไปยืนดูหนังก็ได้ดูราคาทองก็ได้ดูหุ้นก็ได้งั้นเหรอโอ้เลิศนะ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ๋อไม่รู
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ
้ โอ้จะจะมีอะไรมากเหรอป้ายรถเมล์
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเยอะ เปลี่ยนป้ายรถเมล์ที่มีแต่การบอกโฆษณาเนี่ยนะมาเป็นป้ายเพื่อบอกเส้นทาง
เดียนยืนรอรถเมล์กว่าเดียนจะได้ขึ้นตั้งเจ็ดโมงเนี่ยเดียนยังไม่ขึ้นเดียนรอให้คนดู <laughs> เวลารถเมล์ผ่านไปนะเขาเห็นฉันแล้วฉันสวยฉันยืนอยู่ฉันภูมิใจ